บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือ สโมสรฟุตบอลชลบุรี เอฟ ซี ต้นแบบสโมสรฟุตบอลอาชีพของคนไทย จากทีมฟุตบอลเล็กๆในจังหวัดชลบุรีที่คว้าชัยชนะในรายการต่างๆที่ลงแข่งขันจนสามารถติดทำเนียบทีมระดับต้นๆของเมืองไทยในระยะเวลาเพียงไม่นานด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจในการพัฒนาขีดความสามารถอย่างไม่หยุดยั้งของผู้บริหารและนักกีฬา
จุดเด่นของสโมสรฟุตบอลชลบุรี เอฟ ซี นะครับเราก็มีผู้บริหารที่ตั้งใจจริงในการที่จะสร้างทีมฟุตบอลที่ดีขึ้นมา แล้วก็มีการดูแลตั้งแต่ทีมเยาวชนขึ้นมาจนถึงทีมสโมสรอาชีพเลยทำให้เราสามารถที่จะสร้างนักเตะขึ้นมาป้อนทีมได้อย่างต่อเนื่องโดยเป็นนักฟุตบอลของเราเอง
ณวันนี้ตัวผู้เล่น สิบเอ็ด ตัวในสนามผมว่าไม่ต่างกันหรอกแต่ละทีม แต่สำคัญที่สุดคือการบริหารการจัดการข้างนอกสนาม เช่น ในเรื่องแฟนบอลในการหารายได้เข้าสโมสร ซึ่งรายได้สโมสรมันก็มาจากสปอนเซอร์ต่างๆ เช่นช้างก็ได้เข้ามาสร้างทีมให้เราอย่างต่อเนื่อง
ความโดดเด่นนะครับจริงๆแล้วเรามีนักฟุตบอลที่ติดทีมชาติชุดใหญ่ แปด คน แล้วก็ซีเกมอีก ห้า คน แล้วก็ในเรื่องของแฟนคลับชลบุรีจะมีแฟนที่เยอะที่สุด
สโมสรฟุตบอลชลบุรี เอฟ ซี ไม่ใช่เฉพาะความภาคภูมิใจของชาวชลบุรีเท่านั้นแต่นี่คือสโมสรของคนไทยและเป็นความภาคภูมิใจของแฟนบอลไทยทุกคน
คุณต้องทำบอลลีกไทยให้มันดีนะมีมาตรฐานดีอะไรดีทุกอย่าง พัฒนาให้สู่อาชีพจริงๆให้ได้ ถ้าลีกไทยเข้มแข็งอะทีมชาติไทยแข็งแกร่งแน่
ไทยเบฟขอบันทึกสโมสรฟุตบอลชลบุรี เอฟ ซี ต้นแบบสโมสรฟุตบอลอาชีพของคนไทย เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน